มาดูคดีนี้เชื่อว่าท่านฟังรอฟังอยู่คดีคุกหมื่นปีนะคะ
ครับ อืม
แม่มณีค่ะ
โอ้โฮ ได้ยินมานาน
หมื่น มันใช่ได้ยินมานานแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือเป็นการที่ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษา
ครับ ครับ
จำเลยเก้าคนก็ร่วมกันทำความผิดต่างกรรมต่างวาระนะคะจำเลยหนึ่งกับสองเนี่ยให้การรับสารภาพจำเลยอื่นๆปฏิเสธจำเลยที่สามถึงเก้าเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลย ศาลพิพากษาออกมาแบบนี้ค่ะว่าจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สองร่วมกันกระทำผิดตามฟ้องจริงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันก็ให้ลงโทษนะคะฐานร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนซึ่งเป็นบทหนักสุดนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กระทงจำคุกกระทงละห้าปีบวกลบคูณหารก็รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ปีค่ะคุณผู้ชมที่เขาว่ากันว่าเป็นคดีคุกหมื่นปีก็คือ
อื้อฮื อ
หนึ่งหมื่นสองพันหกพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
จำเลยรับสารภาพก็ลดโทษกึ่งหนึ่งค่ะคงเหลือจำคุก ห้าพันห้าสิบหก ปี